ทั้งวันไม่มีเสียงใครละ
เออ
เออเออ
ไม่เป็นไร
มามามาเดี๋ยวทำให้
สวัสดีครับทุกคน เห็นไหม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะ
อะไรนะ
มาเล่นเกม ที่ทุกคนเป็น อี พี สองนะครับ เออ <coughs> เป็น อี พี สองนะครับ โอเคปิว เฮ้ย เปิดเถอะ
เป็นอะไร
เราปิว เราปิว
ไอเด็ก stream นี่โดนแบนไหม
ก็มันจะดีตั้งแต่วันนั้นเลย
เห็นแต่เสียงไม่เห็นหน้า
ไม่หมายถึงว่าไอ้พวกที่ทำคลิปพวกอะไรไม่รู้เห็นแก่ไอ้พวกที่แบบว่า
เยอะ เยอะ ไอ้แมวเนี่ยเป็นไรมาไม่รู้ไม่ถึงสี่เดือนห้าเดือนเลย เนี่ยมันมา สามสี่เดือน
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ
รอเล็กหายตัว
เล่นไปเลย
ไม่ไปไม่
เห็นอเล็กไหมอ่ะ
ไปวะ
เราลอยไปแล้วอ่ะ เราลอยไปแล้ว เราลอยไปแล้ว เฮ้ย ใครลอยวะน่ะ
แต่แล้ว
แอปนะ
เราไม่เห็นมาช่วยอะไรเลยอ่ะ
ตั้ง
อเล็กไม่อยู่นะอเล็กหายตัว
ก็อยู่นี่เนี่ย ใครบอกว่าให้หายตัว อู้ อู้ เฮ้ย โย่ what the hell
เดี๋ยวใครถอดเครื่องนี่
โอเค รถจม
เล่นไม่ทำ อ๋อทำอยู่
เอ้าแล้วเราตก เอ้า
ดีเลยดีเลย
เออประมาณสิบวิเขาไม่แน่ใจว่าตั้ง
ตกอีกแล้
ไม่เป็นไร
ว
มันดีเลยแค่คนดูไม่ดีเลย
แล้วก็
ไป
เฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่
อืม
ใครอ่ะ
รู้อ่ะ
ช่างมันถ้ากูไม่ออกก็กูไม่ออกไม่บีบแต่ให้
ลองถามเขาดูว่าเขาจะเล่นไหม อะไรดีป่ะ
โหอย่าพูดจีดี คนลัง live stream อยู่เว้ย
ไม่เล่นเด้อไม่เล่นเด้อแค่เข้ามาดูเด้อ เป็นไร อ๋อเขาเล่น เขาเล่นเขาเรียกคุณปู่มา
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ
เขาไม่แน่ใจว่ามันเสียง Discord โปนี่ป๊าป๊าดูอยู่
อเล็กอเล็กอเล็กกดกดอะไรครับว่าชวนกันเออชวน
มาแต่เสียงหนูไงไม่ได้มาเสียงเพื่อน
มาเสียงเพื่อนก็มา
กันเล่นเกมของ
อ๋อเสียงมันจาก Discord นั่นแหละไป
โอเค
จากที่เปิดนอก
เล่นเกมเก็บแล้ว
Discord นอกไง
อืม อย่าลืมปิดเสียงนะเกม
แล้วมันปิดไม่ได้
เออก็เล่นไปเถอะ
เกมนี้มันปิดไม่ได้
อ๋อมันมีเสียงเพลงไหมอะ
อืมไม่มีอ่ะมีแต่เสียงหลอนๆอ่ะ
โอเค มันเกมที่มันเล่นในเกมมัน มันโดน
อ๋อโอเค
ใครที่เข้า เข้ามาใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครั
ไม่ได้นะโรบอกไม่เล่น เกมลิขสิทธิ์ทั้งนั้น
บ โคตรง่ายอ่ะ ใครเคยเล่นก็สนุกมากเลยนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อยากดูพี่เล่นเกมเก็บหรือเกมอะไรก็บอกมาได้นะครับ
ดูแล้ว
อืม อืม มีหลายคน
เมื่อไหร่นะเธอ เสียงเอฟเฟกต์
มีเงิน โอเคเจอเงินแล้วอันนี้ออกไปกัน
อุ้ย เมื่อเช้าออกมา
นี่สร้างบ้านอยู่ไหนกันดีเพื่อนๆสร้างบ้านอยู่ไหนกันดี
ผ่านไปแล้ว
มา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 นี่มานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนเราเห็นนะเราเห็นนะ
เอาประกันตัว
เอาเอาไปเอาไปไปไปเอาไป อันนี้นี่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  ไป เดี๋ยวเราไปขนของก่อน เดี๋ยวเราขอสร้างบ้านก่อนนะ
ครับเสียงเพื่อนเข้าเลย
ก็เรากด Discord แล้วทีนี้เขาทำให้เสียงไอเนี่ยมันเข้า ไม่มีอะไร แค่นั้นเอง
ผมมองก็น่าจะได้นะถ้าว่าอยากเปิดใจ แต่ไม่ใช่เวลางานทั้งวันแต่ก็ทำได้ทั้งวัน แต่ว่า ว่างว่างว่างมาก ที่เปลี่ยนแปลงของประเทศมันจะได้แบบเออปวด
ไม่เคย
ไม่เคยไปวันไปตลาดทุกวันก็แปดโมงเช้า
อืม
คือร้านที่เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าปิดสี่โมงเช้า ตักไม่ใช่งานง่ายๆนะงานหนักนะ
อืม
งานของเขาอะสบาย นั่งนอนดูหนังอะไร ไปนอนตักไปดูเขาเล่นเล่นเล่นเขาไม่ชอบ
ใช่
ที่เหตุงานก็แบบว่าที่สมองก็ใช้ตา
ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับ
หลังก็ใช้แขนก็ใช้ ปวดหลังนั่งนาน เออคนตักนอนตักได้ก็ว่าไป นั่งก้ม
นี่แหละเดี๋ยว
คอแม่งไปหมด
วันหยุดนะคะพ่อมันเปิดออกเหมือน ก็คือเหมือนเวลาเด็กไปโรงเรียนเนี่ยเออเปิดไว้ให้ให้มันเปิดดู ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดี มันก็ไม่ถึงหลังเลิกเรียน
ทีนี้มันก็ไม่ได้เล่นกับน้องเหมือนกัน
อืมใช่
หืม เจอไฟเป้า เจอไฟเป้า
มีแต่
ถ้าเจอไฟแปลว่าอันนั้นอันนั้นเราปัก
มีแต่ที่ไปทางเลย
ปุ่มไปละ เราปักปุ่มไปละ
เดี๋ยว
เขาไปหยุดบ้านเราเลยเลย
แม่ก็ไม่ไหนเลย
เออ
ดูเรื่องแก
ที่เขาแค่ไม่มีที่
ไปเราไปดูเขามา เขาโคตรสนุกอ่ะ
ดูพ่อให้แต่แต่ก่อน
เขาเขาบอกว่า แบบนี้แหละ
แม่
คือ ความดี
ไปใน TikTok ก็แต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 สิ
เขาอะที่ไม่เคยลูก
วิ่งมาวิ่งมาหาเรา
ยากคนเลย
<laughs> ดูดูดู เดี๋ยวมาทำบ้านเพิ่มก่อน เดี๋ยวมาทำบ้านเพิ่มก่อน เออบ้านเรามีไอ้นี่แล้วนะ มีขนม
เห็นคนใหม่ๆก็ไม่แน่ใจ
มีขนมสองอัน
ดีเสีย
เผื่อตาย
เปิดเป็น พวกแบบหัวเสือหน่อย ไปเปิดหัวเสือ
ทำเฟซอยู่
อืม
ช่องนี้เขา ช่องเขามีแต่เขาใช่ไหม
ลูกเสียแล้วก็นั่ง stream เกมนั่นแหละเออ ใครจะลูก ผัวก็ stream เกม
อ๋อ
คือมัน stream มีคนละช่อง
หัว
ส่วนใหญ่จะจะเป็นไอ้นั่นอ่ะไอ้ จี ที เอ อ่ะ อืม เอาเมื่อกี้ไม่เอาหนังสือให้ลูกอ่านเหรอ
นั่งได้เลย
เอานั่งกินนี่นี่นั่งกิน อันนี้มันมีผีกินเต็มก็นั่ง
เสร็จ ไม่มีที่จริงนะ ต้องมีที่จริงแข็งแรง จะให้นั่งนั่งจอด เดี๋ยวเดี๋ยวไปค่อย
ให้กินอาหารเปล่า
ไม่ ติดรถไว้อยู่
เออ
มีร่อง ที่เปลี่ยนได้ เออเออพักข้างนอก เอาดีว่า ค่อยไปเที่ยวนะ
อืม
เที่ยวตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์
อืมไอ้เดี๋ยวมัน เติมน้ำมัน
ไม่ตังค์ดูถูกแล้วไม่ ไม่ตังค์ ไอ้ตังค์เปลี่ยนโช้ค รถที่ดี คือมันมีเรื่องโช้คผมว่ารถเขา โยวิ่งไปไม่อยู่
อันนี้นายเล่นในไหนเนี่ย
อยู่ได้เลย
เล่นในโทรศัพท์เหรอ
มันก็ดังแข็งสตาร์ทก็เปลี่ยนใหม่ก็ไม่อยู่ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัว เหมือนเยอะ ไม่ดี ตัวนี้ก็ขายได้
อ๋อสดสดค่ะ
เพราะเขาไอ้นี่มาหมดแล้วเปลี่ยนมาหมด ไม่รู้ว่าไปใส่แล้วดังไม่ดังอะ
อืม
มันก็เดี๋ยวออกเปลี่ยนขายหมดตามสภาพ ใส่
ไว้เหลือที่เราให้เราด้วย
อืม
ไม่งั้นเราเข้าบ้านไม่ได้
ให้เหมาะกับรถใช้งาน
ถ้าลงจอดแข่ง ได้ ก็เจอ
น่ากลัวว่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ เอ้า เราจะย้ายบ้านทำไม เอามา เอาเอามา
แมลงด้วย
ยังไง
แมลงกินนมหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง แม็กแกะ
ไปตรวจตรวจบ้านก่อนแป๊บนึงนะ เราไปดูบ้านก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไป
ได้ไหม
กินน้ำก่อน โอ้ไม่ เอายัดปากปุ๊บเลย กินก่อน ดีนะ ก็สามโมงครึ่ง
ค่ะ
เออนะ
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวพอพอไปใกล้ใกล้ใกล้มืด เดี๋ยวมันบอกว่ากำลังกำลังพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะแล้วกลับกลับเข้าบ้านเลยอ่ะ
เอาอาหารไว้ข้างนอกดีกว่า <laughs> ข้างในแม่งที่หลบ
ระวังตายด้วยนะ
ไม่ตายหรอกเราอยู่ใน เฮ้ยสวัสดีใครอะ นั่นไหนเหรอ คิดดี้โซ
เดี๋ยว
เซเว่นอีเลเว่น
ป่วยอย่างเดียวกับโอโทรนี้ติดโควิด ตาม เอาหมดอะโอไม่สนลูกไหน เขาบอกไว้แล้วว่าใครลาลาเลย เราต้องขึ้นรถตู้แล้วไม่สนใจแล้ว นะ
ลาโอทีแล้วก็ไม่
อืม
ถ้าลาโอทีแล้วไม่ถามว่า หลาน
ไม่เอา ลาไปเลย
อยากลาลา
เราต้องเก็บวันลาไว้เผื่อลูกไม่สบาย
เออ
นาย มีมีแฉลงไหมอะขอแฉลงหน่อย
เอาเหมือนทำ
ขอบคุณ
ทดแทนอันนี้ไปจริงๆสองวันเนี่ยทดแทนไปแล้วไอ้ที่ว่าหักค่าลูก
เอาวันนี้
สักสองวันก็ทดแทน
แป๊บนึงนะ ขอไปแต่งตัวใหม่แป๊บ ตัวใหญ่เกิน เราไม่ชอบเลย
เยอะที่หายเลยเรียนเรียนแรก รู้เรื่องเลย
อะไรอะไรอะไรได้
หืม เก็บเก็บ
เจฟเจฟอะไรที่เจฟ
เล่นเปล่าเล่นเปล่า
การเดินทาง
เอาหมูหมูเอาข้าว
ไปด้วย
เดี๋ยวเอาไปใส่หมูใหม่
ไม่ใช่การเดินทางที่เป็น การเดิน ทาง
ไม่ความจริงอะไอเกมนี้มันไม่ได้ชื่อว่าเก็บนะ มันต้องแปลว่าการเดินทางเต็มไปด้วยเก็บ เก็บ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  เดี๋ยวขอให้วัน ตอนนี้ผมขอบายไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่คนเขามาดูด้วย